สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ 3 มีนาคมนี้นะครับสำหรับวันศุกร์นี้นั้นมีราคาตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงบ้างนั้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะรีบมาอัปเดตปัจจุบันให้ทราบนะครับผมเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาค่อนข้างปรับเปลี่ยนหลายรายการมากเลยนะครับผมเนาะก็ ก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตราคากันนั้น ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าเรื่องที่หนึ่งนะตอนนี้นะครับเราย้ายไปไลฟ์สดเย็นวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสนะครับเวลานะครับผมประมาณเนาะตั้งแต่ช่วงประมาณ6โมงหรือก่อน6โมงนิดๆไปเจอกันในไลฟ์สดนะครับผมอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่สองนะครับผมตอนนี้นะครับรับสมัครพนักงานยกของนะครับผมตอนนี้รับสมัครพนักงานยกของนะครับรับเรื่อยๆนะครับผมรับไม่จำกัดนะมาได้เลยนะครับเพราะว่าแบบจริงๆอยากได้ประมาณ 6-7 คนเนี่ยที่อยากเอามาเติมในทีมนะครับผมเนาะก็รับสมัครพนักงานยกของทั่วไปนะครับผมเนาะคุณสมบัตินะครับเพศชายเพศหญิงก็ได้หมดเลยนะครับอายุ 21 ไม่เกิน 40 ปีนะครับผมหรือถ้าเกิดเกินและร่างกายแข็งแรงมาคุยกันเป็นเคส by เคสนะครับผมต่อมาคือไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับผมไม่มีในเรื่องของประวัติอาชญากรรมนะครับสามารถปฏิบัติตามระเบียบของวัฒนธรรมองค์กรได้นะครับคือบริษัทเราเนี่ยค่อนข้างมีวัฒนธรรมในเรื่องของการขาดลามาสายนะครับผมที่ค่อนข้างตึงนิดนึงนะครับผมแล้วแต่เรื่องอื่นนั้นเราอยู่กันแบบทีมฟุตบอลนะครับก็คือผมเป็นนายทุนคุณภาพงานแค่ไหนดีแค่ไหนผมซื้อเท่านั้นเลยนะครับผมเนาะค่าแรงทดลองงานวันนี้นะครับผมวันนี้ทดลองงานเริ่มต้นที่ 335 บาทนะครับผมนี่คือค่าแรงทดลองงานนะครับขอดูทดลองงานไม่เกิน 60 วัน หลังจากนั้นผมปรับขึ้นให้ทันทีนะครับโดยปกติแล้วนะครับปีที่ 1 ค่าแรงของผมนะหลังจากผ่านทดลองงานนะจะอยู่ตั้งแต่ที่นะครับผม 350 ไปจนถึงที่ 380 ในปีที่ 1 ส่วนปีที่ 2 นั้น 400 บวกนะครับแล้วก็ปีที่ 3 ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 400 ปลายๆนะครับส่วนปีที่ 4 ขึ้นไปนะครับ 500 up นะครับผมเนาะตอนนี้ค่าแรงพนักงานเราที่สูงที่สุดก็น่าจะเป็นช่างน้อยนะตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 640 กว่าบาทต่อวันนะครับผมนะนี่คือค่าแรงนะในร้านของเก่านะครับผมนะเพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้กำลังมองหาเพื่อนร่วมงานเพิ่มนะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมมาแนะนำมาสมัครกับผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มต้นอัปเดตราคากันดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะครับผมในหมวดของเศษเหล็กทุกหมดนะครับผมนะเอาไปเริ่มต้นที่เหล็กบางก่อนเลยเหล็กบางคือเหล็กแบบนี้ไอ้พวกตัวล็อกเศษกระดาษนะครับผมในตัวแฟ้มแบบนี้เป็นเหล็กบางเนาะตอนนี้หน้าร้านเหล็กบางจะอยู่ที่6.50 บาทนะครับผมสำหรับเหล็กบางครับสำหรับเหล็กบางเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเหล็กบางก็จะมีพวกนะครับผมตะแกรงพัดลมตู้ไมโครเวฟกาต้มน้ำร้อนหม้อหุงข้าวต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกราวตากผ้านะครับผมพวกนั้นจะเป็นเหล็กบางเป็นหลักนะครับผมนะสำหรับเหล็กหนานะครับเหล็กหนาวันนี้จะเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ9.50 บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ11.50 บาทนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าช่วงนี้เหล็กหนานะครับเพิ่งจะปรับขึ้นมาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวคนก็มาว่าอีกว่ามันปรับยังไงมันก็ราคาเท่าเดิมมันไม่เท่าสัปดาห์ที่แล้วมันลงไป50 ตังค์แล้วมันกลับขึ้นมา50 ตังค์เนาะราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับผม ไม่มีราคากลางนะครับทุกอย่างเป็นราคาตลาดนะครับที่ทำการแข่งขันในพื้นที่เพราะมันขึ้นอยู่กับต้นทุนการบริหารจัดการของแต่ละร้านแต่ละโรงงานนะว่าเขามีปลายทางไปส่งที่ไหนนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกหรือในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมาเลยนะครับผมเปิดราคาสู้เลยนะครับผมเนาะคุยกันได้ในเรื่องของราคานะผมมั่นใจว่าในพิษณุโลกเนี่ยผมเนี่ยสู้ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเอาผมไปเทียบกับอยุธยาไปเทียบกับกาญจนบุรีที่มีโรงอัดกระดาษใหญ่นะครับหรือไปเทียบกับนครปฐมหรือไปเทียบกับระยองนะครับสารภาพว่าสู้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าคนในพิษณุโลกนะครับใช้บริการผมคุณไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดดูเราแล้วมีประโยชน์อย่างไรนะครับคำตอบก็คืออย่างน้อยที่สุดนะครับเป็นการดูเทรนด์แนวโน้มของราคาต่างๆว่าเฮ้ยข่าวสารราคาอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะแล้วก็ดีใจนะครับที่หลายๆท่านนะครับผมมาเปิดราคากันแล้วก็มาบัฟกันนะครับเพราะว่าต้องบอกกันนะว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคผมอยากให้ผู้บริโภคนะครับผมเขารู้ในเรื่องของราคารับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับที่เป็นปัจจุบันนะครับยิ่งรู้ทั่วไทยเลยยิ่งดีนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นั้นอะไรซื้อกันในราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเนาะแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันเนาะแต่อย่าไปต่อว่ากันเลยนะว่าจังหวัดนั้นถูกจังหวัดนี้ถูกมันไม่เท่ากันมันแล้วแต่จังหวัดด้วยมันแล้วแต่ค่าขนส่งด้วยนะครับลังสีดำแบบนี้นะครับผมวันนี้ลังดำหน้าร้านนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ4บาทอันนี้จะอยู่ที่4บาทนะครับผมอันนี้เป็นพลาสติกสีดำนะครับผมเนาะตอนนี้นะครับที่ช่างโซดากำลังทำอยู่นะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าเนี่ยอย่างทุกอย่างมีต้นทุนนะไม่ใช่ว่าพลาสติกมาอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยโยนเข้าเครื่องโม่ไปเลยจบไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับช่างโซดาที่กำลังทำอยู่นะครับเขาจะต้องทำการนะครับผมจัดการกับสิ่งแปลกปลอมของพลาสติกนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นอะไรครับโซดา
เป็นเชือกแล้วก็มีลูกอีเบสครับ
อันนี้เป็นเชือก แล้วก็มีไม้อ่ะอย่างเงี้ยครับโซดารบกวนหน่อยอย่างเงี้ยคือเข้าเครื่องโม่ไม่ได้เลยนะถ้าเกิดเข้าไปในเครื่องโม่นะครับอย่างไม้เนี่ยโอเคมันตัวใบมีดอาจจะไม่เสียหายแต่ถ้าเป็นเหล็กแบบนี้หรือเป็นเหล็กแท่งใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะว่าเละอย่างเช่นเหล็กใบมีดแบบนี้นะครับผมเนี่ยใบมีดอย่างเงี้ยถ้าเผลอตกไปในเครื่องโม่นะผมบอกเลยว่าใบมีดนะครับผมคือเละเทะหมดเลยนะฮะอันนี้คือช่างของเรานะครับก็ต้องจัดการเคลียร์ทุกอย่างนะครับก่อนที่จะนำไปเข้าเครื่องบดย่อยนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกว่าธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยมันก็มีธุรกิจเหมือนต้นทุนอื่นๆนั่นแหละผมถึงแบบไม่อยากให้คนมาว่าเฮ้ยธุรกิจนี่โอ้โหซื้อมาเท่านี้ทำไมไปขายได้เท่านู้นได้กำไรต้อง2บาทได้ต้อง3บาทนะครับผมจริงๆแล้วก็คือนะฮะต้องบอกก่อนว่ามันมีต้นทุนมันมีต้นทุนจริงๆธุรกิจนี้มันก็ไม่ได้รวยหรอกมาต่อที่นี่ดีกว่าอันนี้เป็นพวกแฟ้มใส่เอกสารนะครับอันนี้จะเป็นพวกแฟ้มกระดาษนะครับผมเนาะแฟ้มกระดาษตัวนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม1.40
ไม้แล้วก็เหล็ก
บาทนะครับผมเนาะอันนี้พี่จิ๊บเขาก็กำลังทำการแกะในส่วนของเศษเหล็กนะครับออกจากตัวแฟ้มก่อนนะครับผมเนาะนี่อันนี้เขาก็ต้องนั่งทำไปทำเยอะอยู่นะพี่จิ๊บปีนี้อายุเท่าไหร่พี่49นะครับผมอันนี้พี่จิ๊บก็มาสมัครเราก็รับถ้าอายุเกิน40แต่ร่างกายแข็งแรงเหมือนพี่จิ๊บและมีความรับผิดชอบเหมือนพี่จิ๊บมาเลยสมัครได้นะครับผมแล้วก็ยังรับคนอยู่ในส่วนของพลาสติกรวมสีนะครับพลาสติกรวมวันนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ5.50 บาทนะครับสำหรับพลาสติกรวมเนาะพลาสติกรวมนะครับอะไรบ้างก็จะเป็นพวกเบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 5 นะครับเบอร์ 2 คือ HDPE เบอร์ 4 คือ LDPE เบอร์ 5 คือตระกูล PP นะครับผมขออนุญาตแว่นิดนึงอันนี้ดีลังไข่กระดาษฟางหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 1 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ 1 บาทนะฮะจริงๆอาชีพไหนก็มีต้นทุนเนาะยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้น้องมีเดียนะครับน้องบริษัทมีเดียนะก็จะมีน้องตัดต่อน้องช่างภาพอะไรอย่างงี้เนาะกว่าเราจะเป็นเราเสียค่าเรียนเยอะไหม ก็ต้องเรียนนะใช่ไหมยังไงก็ต้องเรียนมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าอันเนี้ยมาฟังในส่วนของข่าวร้ายของสัปดาห์นี้บ้างนะครับผมเนาะหมดกระดาษทุกตัวลงหมดเริ่มจากกระดาษแข็งนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับกระดาษแข็งนะ2.40 บาทและแนวโน้มผมบอกนิดนึงว่ากระดาษแข็งให้ระวังนิดนึงเพราะมีแนวโน้มยังจะลงอีกในสำหรับกระดาษแข็งนะครับผมเนาะสำหรับในส่วนนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็นในส่วนของกระดาษย่อยรวมสีนะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่1.40 บาท ต่อมาอันนี้ก็ลงอันนี้ช่วงนี้ราคาไม่ดีเลยเพกใสลงต่อเนื่องเลยนะครับผมวันนี้เพกใสหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม5บาทนะครับแล้วต่อมานะครับผมถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเพกสกรีนนะครับผมเพกสกรีนก็คือเพกที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับ1บาทนะครับผมกิโลกรัมละ1บาทฮะน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมจะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆว่าขอให้ลูกค้านะครับช่วยกรองตะกอนแบบนี้อันนี้จะเป็นพวกตะกอนเศษอาหารต่างๆนะครับกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขนะครับแล้วก็ทำการกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่ปี๊บละ340 บาทนะครับแต่ถ้าไม่มีปี๊บนะครับใส่ขวดมาขายได้เลยก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ17 บาทนะครับผมน้ำมันพืชช่วงนี้ราคาเริ่มไม่ค่อยหวือหวาแล้วกระป๋องเหล็กวันนี้นะครับผมหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม4บาทนะครับผมสำหรับตัวกระป๋องเหล็กต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกที่เป็นตระกูลเป็น PP เนาะเขากำลังคัด PP กันหลังบ้านนะครับตอนนี้สต็อกพลาสติกนี่คือล้นจัดแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นตระกูล PP ก็ต้องแยก P ใส P สีแก้วลายแยกสีต่างๆนะครับผมเนาะอย่างที่ผมกำลังยืนอยู่บนนี้เนาะตัวนี้นะครับผมจะเป็นกิโลตาชั่งนะครับเป็นกิโลตาชั่งใหญ่นะครับที่เวลาที่ลูกค้าเอาของมาขายทั้งคันรถเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งขึ้นมาบนกิโลตาชั่งใหญ่ได้เลยนะครับแล้วก็พอกริ่งดังปุ๊บถอยไปลงนะครับเข้าที่นะครับผมแล้วก็วิ่งกลับมาชั่งรถเบาอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิโลตาชั่งใหญ่อย่างที่มีคนสอบถามเข้ามาว่าพี่มีกระบวนการการจัดการบริหารคลังสินค้าอย่างไรนะครับลองกล้องแพนไปทางนู้นเห็นอะไรบางอย่างไหมมีไม่กี่ร้านหรอกในประเทศไทยผมมั่นใจนะครับน่าจะมีไม่ถึง100โรงงานนะครับผมที่มีการทำ space lane นะครับผม space lane ก็คือเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยยาวเนี่ยเข้าออกเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเลนของเขาอยู่นะครับผมเนาะซึ่งผมจะบอกว่าไอ้การทำแบบนี้มันช่วยทำให้เราสามารถรับลูกค้าได้ในปริมาณที่มันสูงขึ้นนะครับผมเนาะเพราะหลายๆร้านเนี่ยเขาจะเรียกกองเต็มร้านนะครับผมเนาะแต่ของเราเนี่ยจะเน้นแบบเป็น space lane แบบยาวไปถึงสุดนู่นเลยนะครับเป็นเลนที่ใช้สำหรับการบริหารจัดการเนาะเช่นลูกค้าเอาของมาลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเข้าได้นะครับผมเนาะตามการวางแผนของโรงงานนะครับผมเนาะเราสามารถรับลูกค้าได้พร้อมกันจริงๆเนี่ยประมาณ8 คันนะครับพร้อมกันนะ8 คันนะครับผมเนาะแต่ก็ลูกค้าก็ไม่ได้เยอะขนาดแบบว่าจะเข้ามาพร้อมกันลง8คันแล้วก็จอดรอข้างในอีกประมาณ67คันรับบัตรคิวไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราก็ต้องมีการวางแผนกระบวนการไว้ก่อน มาในฝั่งของลังเบียร์นะครับผมเบียร์ช้างวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่ลังละ16 บาทนะครับแล้วต่อมานะฮะก็จะเป็นตระกูลเบียร์ลีโอแบบนี้นะครับผมจะอยู่ที่ลังละ10 บาทนะครับผมต่อมาเฮลบูบอยน้ำหวานแบบนี้นะครับผมเนาะลังละ10 บาทนะครับแล้วก็จะมีขวดหนึ่งที่สามารถใส่ลังมาขายได้แล้วคนไม่ค่อยทราบก็คือขวดตะวันแดงสามารถใส่ได้นะครับผมอันนี้จะอยู่ที่ลังละนะครับ6 บาทนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้มีลังแสงโสมอยู่ลังละ8 บาทนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้เป็นลังของห้องโถง อ๋อหงทองหงทองนะครับจะอยู่ที่ลังละนะครับผม8 บาทเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นเหล้านะครับหงทองวันจันทร์ทีมมีเดียต้องออกไปถ่ายทำ commercial ให้กับบริษัทจิตรกรคอนสตรักชั่นเนาะก็ว่าจ้างให้เราผลิตในเรื่องของโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้อ้าวจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วนะครับผมก็ฝากนะครับผมในอีกธุรกิจของบริษัทด้วยนะก็คือ CW Media นะครับผมแล้วก็จะเป็นบริษัทที่รับผลิตพวกสื่อมีเดียที่ใช้ในการสื่อสารองค์กร Business Profile นะครับผมหรือ Profile Company นะครับเป็นโฆษณาในการประชาสัมพันธ์นะอย่างที่คนเห็นกราฟิกสวยๆอย่างเห็นวิดีโอสวยๆเนี่ยแล้วอยากได้บ้างนะครับผมบริษัทเรานะครับมีบริษัทรับทำอยู่ก็คือ CW Media นะครับผมเนาะเป็นบริษัทในกรุ๊ปเหมือนกันนะครับเนาะเป็นบริษัทในกรุ๊ปของ CW นั่นแหละเพราะ CW ก็จะมีหลากหลายธุรกิจเนาะก็จะมีธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นธุรกิจ CW Media นะครับเป็นผลิตสื่อแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดนะครับผมต่อมาก็จะเป็น CW Wellness นะครับเป็นคลินิกกายภาพนะครับผมแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นสุรีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจในกลุ่มทั้งหมดนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามผลงานกันด้วยเนาะฮะ อ๋อมีเสื้อด้วยเสื้อกำลังมาใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับชื่อแบรนด์ Double K นะครับผมเป็นแบรนด์ของเราเองนะครับผมแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแนว street เนาะเผื่อท่านใดที่อยากสนับสนุนนะครับผมใกล้คลอดแล้วตอนนี้ mock up คลอดแล้วน่าจะอีกประมาณสัปดาห์2สัปดาห์เดี๋ยวจะเอามาเข้ามา tie-in ในคลิปนะครับลูกค้าถอยเข้าแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าอีกรอบนึงอันนี้คือลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการหน้าร้านเนาะต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับผมร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา8โมงเช้านะครับซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับผมเนาะบ่อยครั้งนะราคาของเก่าไม่มีราคากลางนะครับผมทุกอย่างเป็นราคาตลาดราคาตลาดคือราคาที่แข่งกันในพื้นที่นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ